One, two, three, come on!
Come on, come on. I will run, I will climb, I will soar.
อย่าลืมกดติดตาม
I'm undefeated.
เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับ
Out of my skin, pull the cord.
สวัสดีจ้า มาอีกแล้วครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับ นักสะสมมือเก่านักสะสมมือใหม่และนักสะสมมือสมัครเล่น นักสะสมทรัพย์ นักสะสมเหรียญทั้งหลายนะครับเพื่อนๆเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันที่ช่องนี้นะครับแซบจุงลุงบัว Channel นะครับเพื่อนๆเหรียญนี้ก็ได้รับมาจากเพื่อนๆทางแฟนเพจนะครับ Facebook แฟนเพจ TikTok และก็แฟนเพจทางช่อง YouTube Channel ช่องนี้นะครับที่ส่งมาขายให้ในราคามิตรภาพนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญที่ยังมีความสมบูรณ์อยู่เลยนะครับเพื่อนๆมีความสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ เป็นเหรียญในรัชกาลที่ 10 นะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญรุ่นแรกด้วยนะครับในปีพ.ศ. 2562 เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญที่มีความผิดพลาดในการปั๊มนะครับในการผลิตนั่นเองนะครับและก็เล็ดลอดออกมานะครับ คนขายนะครับเป็น FC นะครับ FC ของเรานี่นะครับส่งมาขายนะครับส่งมาขายในราคามิตรภาพได้รับจากการทอนนะครับได้รับจากการทอนจากการไปซื้อของมานั่นเองนะครับเพื่อนๆคนส่งทอนก็ส่งทางด้านก้อยขึ้นนะครับคุณป้าแกก็ไม่ได้สังเกตนะครับพอกลับมาถึงบ้านเอ๊ตังทอนมาทำไมพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับพอดีแกก็จะเอาไปทิ้งนะครับจะรีบไปซื้อเพราะว่ากลัวว่ามันจะมีความผิดนะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าแกเอาไปทำให้มันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเพราะฝีมือของแกเองนะครับเป็นจากฝีมือของการผลิตนั่นเองนะครับความผิดพลาดจากงานผลิตนั่นเองนะครับมันก็ต้องมีบ้างนะครับ1ในร้อย1ในพัน1ในแสนนะครับ1ในหมื่น1ในล้านเนาะมันก็ต้องมีบ้างนะครับ1เหรียญนะครับ2เหรียญนะครับเพื่อนๆทีนี้แกก็ไปเจอเพจนะครับทางช่อง TikTok นะครับเป็นภาพที่ลุงลงแล้วก็ประกาศรับซื้อนะครับแกก็เลยติดต่อมานะครับลุงก็เลยไปรับซื้อด้วยตัวเองนะครับไปที่บ้านของแกเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะแกก็ใส่ห่ออย่างดีนะครับใส่ถุงอย่างดีนะครับเอามาให้ลุงได้รับชมว่าแกบอกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะดูหน่อยดูหน่อยดูซิดูซิอะไรพวกนี้เราก็พลิกดูนะครับพลิกซ้ายพลิกขวาดูก็ไม่สวยจริงๆแหละครับเพราะว่าทางด้านพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10นะไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆมีแต่ทางด้านก้อยนะครับที่เด่นชัด ไม่มีข้อติเลยนะครับ ทางด้านก้อยนี่เด่นชัดไม่มีข้อติเลยนะครับเป็นเหรียญที่หายากนะครับแบบนี้นะครับนักสะสมชอบเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆคนไหนมีเพื่อนๆคนไหนพบเจอนะครับ อย่านะครับอย่าเลยนะครับอย่าทำหายนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนพบเจอนะครับเก็บเอาไว้นะครับเป็นเงินเป็นทองแน่นอนนะครับและก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทางเพจแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือทางช่อง TikTok Channel นะครับทศพล_8888 และก็ ช่อง YouTube Channel นะครับแซบจุงลุงบัวนะครับเป็นเงินเป็นทองแน่นอนนะครับและก็มีอีกธนบัตรชนิด20 บาทนะครับเพื่อนๆอีกใบหนึ่งนะครับที่จะมานำเสนอนะครับ วันนี้จะนำเสนอชนิดราคา20 บาทเป็นเลขเกือบตองนะครับเพื่อนๆ ธนบัตรชนิดนี้ก็ค่อนข้างหายาก เลขตอง จะมีราคาแพงนะครับ แต่ฉบับนี้เป็นเลขเกือบตองนะครับและก็เป็นเลขมงคลด้วยในตัวนะครับเพื่อนๆเป็นเลข8เลข8นี่เป็นเลขมงคลนะครับคนจีนถือว่าเป็นเลขดีนะครับใครมีไว้ในครอบครองเก็บสะสมไว้ในกระเป๋าใส่ถุงเงินเอาไว้นะครับเพื่อนๆกราบไหว้บูชานะครับ เป็นเหรียญที่มีสิริมงคลนะครับ เลข8เป็นเลขรวยนะครับเป็นเลขรวยรวยแบบไม่มีวันสิ้นสุดด้วยนะครับรวยแบบไม่หยุด รวย ไปข้างหน้ารวยไปเรื่อยๆเพื่อนๆคนไหนมีนะครับ เก็บไว้ในสะสมนะครับอันนี้เป็นแบบที่17นะครับ เป็นธนบัตรชนิดราคา20 บาทแบบที่17นะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นั่นเองนะครับเพื่อนๆเป็นธนบัตรชนิดราคา20 บาทก็เป็นรุ่นแรกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนมีเก็บสะสมไว้เลยนะครับเก็บสะสมไว้ก่อนเพื่อนเลยนะครับอันนี้เป็นแบบแรกรุ่นแรกด้วยนะครับเพื่อนๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆหวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณที่เข้ามาเติมกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับทั้ง FC มือใหม่มือเก่านะครับ ทั้งนักสะสมมือเก่ามือใหม่นะครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดนะครับขอบคุณที่เข้ามา ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามขอบคุณที่เข้ามากดคอมเมนต์ขอบคุณสวัสดีครับ